ตอนนี้ก็เป็นซีนสุดท้ายของพวกเราแล้ววันนี้
ใช่เป็นซีนกลางคืนแล้วก็รอแบบจ่นฟ้ามืดแล้วซีนนี้เนี่ยมี
ใช
meaning กับพวกเราสองคนมาก
เป็นช่วงที่มันความสัมพันธ์มันเริ่มไปข้างหน้านะ
ๆเออ
เพราะว่าเมื่อกี้เราเดินมาข้างหน้า
ใช่เราเดินไปข้างหน้าชีวิตเราก็ต้องไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับ อะไรวะเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ซีนนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องภูมิใจกับพี่หยางด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
แล้วสรุป ต้องให้กูสอนปะ
สอน
ขี่จักรยานเหรอ
สอนขี่จักรยานใช่
ไปดินำมาดินำมาดิ
ไปดิไป ตอนเด็กๆอ่ะ แค่ผมจะขี่จักรยานอ่ะ พ่อแม่ยังไม่ยอมให้ผมขี่เลย
น้ำมันหยดใส่ผมครับทุกคน
น้ำมันหยดติ้งติ้ง
ได้ อะไรครับ
ตอนนี้นะครับก็ถ่ายอยู่แบบภาพกว้างถือว่าใช้แบบแค่เทคเดียว
เทคเดียวผ่าน
เทคเดียวผ่านตอนนี้เข้าแคบแล้ว
จริงเหรอ
นี่คือ เทคกว้างอันนี้คือแคบ
ไหนกว้างไหนกว้าง
นี่กว้าง
แคบดิแคบอ่ะแคบอีกแคบอีก
อันนี้แคบ อันนี้แคบอีก
แคบอีกดิ
แคบอีก อะไร
ใจพี่แคบนะ เพราะว่ามีไว้ให้เธอคนเดียว
จริงเหรอ
ปีนปีนปีน มีกระดิ่งกี่ลูก งั้นเดี๋ยวกูสอนเองว่าสายหมอบอ่ะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ยกล้อด้วย ขอบคุณครับ และตอนนี้นะครับในการเตรียมตัวเองให้ดีที่สุดนะฮะ ตู่จะไปตากแอร์
ครับ
การทำงานที่ professional ที่สุดของผมคือการทำให้เหงื่อไม่ออกนะฮะ เพราะว่าเรารู้ตัวไงว่าเราเป็นคนที่เหงื่อออกได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นเราก็ยืนเป็นกำลังใจให้น้องภูมิใจอยู่ไกลๆไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ตรงนี้นะครับ ระหว่างนี้ขออนุญาตไปทำการบ้านแป๊บนึงนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ทำการบ้านตรงแอร์ครับไม่มีอะไร ตรงนี้มันเย็น
คนนะไม่ใช่แมว
อ้าว กี่วัน เดือนปี อุ๊ยผมเกิดไม่ทันจริงปู่ผมฟัง
ตอนนี้กำลังเก็บ energy อยู่ครับ เก็บไว้อยู่
เก็บเอาไว้ในกายเธอ คือดอกไม้ โอ้ยอยู่เคียงข้างกัน มา ถ้าเป็นกูแพ้กูเป็นแสนรักพวกกูช้ำมาฉันมากนักตั้งตำเลยทนนั้นทนทรมานถ้าไม่รู้อย่ามาว่าตัวกูสองรักยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่คือหัวใจเด็ดเดี่ยววันนี้กู จะยอมตาย
นิ่งใหญ่ใช่เท้านิ่งจำเขา
ไอ้เบิร์ดมึงฉีดน้ำใส่กูทำไมล่ะอีสัส
นกเขาอยู่ในป่าเรา
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่า มีใหญ่ใจเขาอยู่กับเรา
คุณโอมบอกผมว่าจะอยู่จนจบแต่ว่าคุณเงินอยู่ดีๆพี่เงินก็พาน้องผมไปไหน
เออ พาโอมไปไหน
เราตกลงกันอย่างนี้เหรอ ไม่รู้
เอ้าอีกไม่นานเลยอีก3 ชั่วโมงเอง ได้ป่าวอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยได้ป่าว
รอบ้านก็ใกล้นะน้อง
เออ
บ้านก็ใกล้นะ พี่อะ
แบบ
เงินกับโอมให้กำลังใจหน่อยซีนี้มันต้องมีคนเจ็บตัวให้กำลังใจหน่อย
มีคนเจ็บตัวครับ
นี่
เย้เอาไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยมึงอยู่ข้างใครวะ
อยู่ข้าง ขอให้ปลอดภัย พี่
พี่โอเขาอยู่ข้างกันแล้วว่าเราก็คงเหลือกันแค่2 คนแล้วสินะ ไม่เหลือด้วย
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ เดี๋ยวเอาทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอา
เราไปขี่จักรยานแล้วนะ
นึกว่าจะไม่เรียกแล้ว
ก็ อะไรอ่ะ ก็เป็นการฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะกับพี่โอมอะไรอ่ะคุณต้องให้กำลังใจไม่เหรอ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่อู๋พี่ออฟด้วยนะครับ ครับ ขอกำลังใจให้จักรยานด้วยครับ จักรยานต้องล้มอีกหลายรอบ
เอาตาย
อ้าวอ้าวแล้วอ้าวอ้าวอ้าวแล้วพี่อ่ะ
ครับ ก็พี่ก็แข็งแกร่งอยู่แล้วไงจักรยานอ่อน
อ๋อเฮ้ยโบโบ้นี่หว่า ใช่ ไม่มีใครรักผมเลย
พี่รักนะ พี่รักนะ
รักผมเหรอ จักรยาน
จักรยาน อย่าทำมันพังแล้วกัน เดี๋ยวต่อไปจะเป็นพาน้องหยางปั่นจักรยาน
ฮะ พี่หยาง พาภูมิใจปั่นจักรยาน
อ๋อ พาภูมิใจปั่นจักรยานพี่ขอดมด้วยได้ปะ ได้ครับ น้องภูมิใจปั่นจักรยานซัดซัดเซเซไปทางซ้าย แล้ววนกลับมาทางขวา จักรยานเริ่มโล้ไปทางขวามากขึ้น และวนกลับมาทางขวา น้องตั้งสติพูดว่าเฮ้ย พูดว่าเฮ้ย ทำไงดี ไม่ใช่บอกพูดว่าเฮ้ย ทำไงดี เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ฟังผู้กำกับเลย และเขาก็ขับชนรถฟอร์จูเนอร์
เพียงแต่ว่าจุดที่ภาพสวยที่สุดนะ จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้เพราะมันหลุดไฟนี้ใช่ปะตั้งแต่ตรงนี้ พอโค้งมาเนี่ย พอโค้งมาตรงนี้ภาพจะสวย สวย สวย สวยมาเรื่อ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 ย
ค่อยๆดูทางด้วยเฮ้ยดูทางด้วยดูทางดีๆได้แล้วเนี่ย <laughs> ไปดิไปดิ <laughs> เร็วไปปะ
เร็วเร็วเร็ว
เร็วไปปะ
เร็วเร็วเร็ว
ไหวยังปั่นเองไปยัง
โอเคโอเค
ไป ผมหาท่าเก๊กท่าอื่นอยู่นอกจากกดอก
ก็พอไปก็เหนื่อยๆก็ได้ ใช่เราวิ่งตามเขามาสามรอบ
ใช่อย่างนี้ดู daddy มากเลยอ่ะ ไม่พี่โคตร dad
แล้วเราต้อง take เป็นคน take ตัวช่วย
อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วพุ่งเข้าไปเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ชนตรงไหนครับ
พี่มันหน้ามันเป็นรอยพี่
งั้นก็เกือบดีกว่า
หรือว่าเอาอย่างนี้เลย
อย่างเงี้ยลองเข้านี่เลย
ชนมาเลยจุ่มมาเลย
แต่ตัวของจริงมันจะแรงกว่านี้ไง
มันก็จุ่ม
ว่ามันจะอันตรายก็คือเอาเป็นว่า
เพราะว่ามันไม่ได้รถอยู่นิ่ง
ใช่
ปึ๊บ ประมาณนี้แบบปึ๊บ
สะดุ้งกันแล้วก็มาลองซ้อมมันดูประมาณนี้มาเบาๆก่อน
ขอลองมาเบาๆนะ
มาเบาๆก่อน
เดี๋ยว
ต้องรอตรงนี้เลย
พี่หยางพี่หยางพี่
โอ้ยดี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  มันก็ โคตรปลอมโคตรปลอม
พี่หยางพี่หยาง
เฮ้ย
ผมจะบอดหรือเปล่าพี่
ใกล้ๆกันเลยปึ๊บค้างกัน ค้างกันอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้จนกระทั่งเราออก3 4
เฮ้ย
5ประมาณนี้เลย
เป็นไรปะเนี่ย
งั้นดู
เฮ้ย เป็นไงบ้าง
ได้
จักรยาน
แสบ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันแบบมันเหมือนจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วเราต้องเบรกใช่ป่ะแล้วมันโถอยู่หลายรอบ
ยากไหม
ยาก
บอกแล้วว่าเหมือน isolation เนี่ยตึงตึงนี่โชว์ไปดิ
แต่เมื่อกี้คือมันด้วยความที่สมมติธรรมชาติของคนใช่ไหมเวลาเราขับรถอะเราเห็นคนอะ มันจะเบรกเว้ยมันจะกลัวชน
ไม่เบรกพี่ชนเลย
ไม่ใช่ธรรมชาติ และแล้วก็มาถึงซีนสุดท้ายของวันนี้ไม่ใช่ซีนสิคัทสุดท้ายแล้วด้วย เหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
คัทสุดท้ายของที่นี่แต่ว่าเราก็ต้องมีไปทำอย่างอื่นกันต่ออีก ไม่เป็นไรครับ เรา กินอิ่มนอนหลับ มี energy
เฮ้ยดีอ่ะ มันเป็นไงบ้างอะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย ตากล้องกับนักแสดงโปรคู่ เข้าใจเหมือนถ่านดินกินหญ้าถ่านฟ้ากินยุง ขอบคุณครับ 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 พี่ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมซีรีส์รักไม่รู้ภาษานะครับผม พวกเราก็ตั้งใจมากๆเลย ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง